วันนี้เน่จะมาพาทำเมนูมัทฉะนมชมพูเหนียวค่ะ อืม อร่อย คือมันจะมีความหอมน้ำแดง ได้ความเข้มของมัทฉะกำลังดีมาก สวัสดีค่ะเน่ Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ก็จะมาแชร์เมนูอร่อยๆนะคะทำง่ายๆค่ะแล้วก็เชื่อว่าขายดีแน่นอนนะคะ วันนี้เน่จะมาพาทำเมนูมัทฉะนมชมพูเหนียวค่ะ จริงๆแล้วคลิปนี้เน่เคยทำเอาไว้เมื่อประมาณปี สิบเก้า นะคะ ก็คือประมาณเกือบสองปีละ ทีนี้ตอนนั้นทำแค่แก้ว 16 ออนซ์แก้วเดียวค่ะ วันนี้เน่ก็เลยมาแชร์เป็นแบบ สาม แก้วเลยนะคะ ก็คือ สิบสอง ออนซ์ สิบหก ออนซ์ แล้วก็ 22 ออนซ์ค่ะ ก็แต่ละร้านใช้สูตรแก้วอะไรก็ follow ตามกันได้เลยนะคะ วัตถุดิบที่เราใช้วันนี้ค่ะเน่ก็จะมาใช้เป็นนมสดรสจืดนะคะ ก็เป็นของยี่ห้ออะไรก็ได้ วันนี้เน่ใช้ของเมจิค่ะ และเน่ก็จะมีน้ำแดงนะคะ เพราะว่าเราจะทำนมชมพูเหนียวกัน ก็ต้องมีน้ำแดงด้วยใช้ของ Hale's Blue Boy แล้วก็มีมัทฉะค่ะ อันนี้เน่ใช้มัทฉะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Oriental Coffee เรานี่แหละนะคะ แล้วเนี่ยก็จะมีนมผสมนะคะ ก็คือเป็นนมข้นหวานข้นจืดค่ะ ที่เราผสมกันเอาไว้เรียบร้อยแล้ว หรือถ้าใครใช้เป็นตัว บี แอนด์ เอฟ Creamer ที่ผสมเรียบร้อยแล้ว อันนั้นสำเร็จรูปก็ใช้ได้เลยนะคะ หรือถ้าหากว่าเราจะใช้สูตรนมผสมอะไรที่เราใช้อยู่ก็ follow ตามของตัวเองได้เลยค่ะ แต่วันนี้เนี่ยมาแชร์ให้ว่าถ้าเวลาที่เราจะทำสูตรเนี่ยเราจะทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำแก้ว สิบสอง ออนซ์กันก่อนนะคะ สูตรแก้ว สิบสอง ออนซ์ค่ะ เน่จะมาทำในส่วนของมัทฉะเอาไว้ก่อนก็มัทฉะเนี่ยก็คือจะเตรียมน้ำร้อนค่ะที่สองออนซ์นะคะ น้ำร้อนสองออนซ์ผงมัทฉะค่ะเนี่ยจะใส่ผงมัทฉะมาแค่หนึ่งช้อนชานะคะ แต่ว่ามีความพูนเล็กน้อยเห็นไหมคะ จริงๆแล้วหนึ่งช้อนชาเนี้ยอยู่ที่ประมาณแค่ สองจุดห้า กรัม เอาเป็นว่าประมาณเนี้ยประมาณสักสามกรัม ใส่ลงไปค่ะ แล้วเราก็แค่ใส่ก็หอมมัทฉะแล้ว แล้วเราก็คนนะคะ เอาแปรงคนค่ะ ให้เขาละลายเข้ากับน้ำได้ดี เตรียมเอาไว้เสร็จแล้วค่ะ ส่วนที่สองนะคะ เน่จะมาเตรียมในส่วนของนมชมพูเหนียวค่ะ นมผสมเนี่ย เน่จะใส่มาที่หนึ่งออนซ์นะคะ เน่ก็ใส่เลยค่ะ นมผสมหนึ่งออนซ์หรือ สามสิบ มิลลิลิตร นี่นะคะ นมผสมหนึ่งออนซ์ แล้วก็น้ำแดง Hale's Blue Boy ค่ะ ที่ สิบ มิลลิลิตร นะคะ เท สิบ มิลลิลิตร ถ้าใครชอบหวานมากหวานน้อยก็ปรับสูตรของตัวเองได้นะคะ อันนี้เน่มาแชร์สูตรที่คือเราหาแล้วว่าอันเนี้ยอร่อยละสำหรับเรานะ โอเคค่ะ เรียบร้อยละเน่ก็มาคนให้เข้ากันค่ะ เห็นไหมคะ ตัวนมผสมเราก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูในทันที เสร็จแล้วค่ะ เน่ก็จะเทตัวนมเหนียวเนี่ยนะคะ ลงไปข้างล่างก่อนเลยค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งใส่ให้เต็มแก้วเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นมสดรสจืดนะคะ เทลงมาที่ สาม ออนซ์หรือว่า เก้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ก็เทเลยนะคะ อันนี้ค่ะ เวลาเทนมนะคะ พยายามเทแบบให้ริมริมแก้วหน่อยนะคะ แล้วก็นมสดเขาจะได้ไม่ลงไปผสมกับตัว นมเหนียวชมพูของเรานะคะ หรือจริงๆแล้วบางคนอาจจะใช้แบบว่าใช้ช้อนมาช่วยก็ได้นะคะ เทลงไปบนหลังช้อนค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เทลงไป เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาตามด้วยมัทฉะของเรานะคะ อ่า มัทฉะ ที่เราผสมเอาไว้แล้วเนี่ยค่ะ เทตามลงไปนะคะ เทไม่ต้องแรงนะคะ เบาๆ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาเป็น มัทฉะนมชมพูเหนียวนะคะ เรียบร้อยละ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแก้ว สิบหก ออนซ์กันบ้างวิธีทำสูตรของแก้ว สิบหก ออนซ์ค่ะ สิบหก ออนซ์นะคะเนี่ยก็จะใส่น้ำร้อนที่ สอง ออนซ์เหมือนกันทำน้ำมัทฉะก่อน น้ำร้อน สอง ออนซ์ค่ะ เตรียมมาเรียบร้อยละเนี่ยก็จะใส่ผงมัทฉะนะคะที่ สอง ช้อนชาค่ะ เอาแบบไม่ต้องพูนนะคะ สอง ช้อนชาแบบพอดีพอดีไม่ต้องพูนไม่ต้องกดนะคะ มันจะอยู่ที่ประมาณ ห้า กรัมค่ะ อันนี้ถ้าเป็นมัทฉะของ Oriental เรานะคะ อันนี้ก็คือจะอยู่ประมาณ ห้า กรัม แล้วเราก็คนให้เขาละลายเข้ากันค่ะ สีสวยเนาะ ดูน่าทานมาก เรียบร้อยนะคะ เนี่ยก็จะมาเตรียมในส่วนของนมแล้วค่ะ นมชมพูเหนียวค่ะ ก็สำหรับสูตร เก้าสิบหก ออนซ์ เนี่ยจะใส่นมผสมนะคะ ลงมาที่ หนึ่ง ออนซ์ครึ่งค่ะ หรือว่า สี่สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ ก็คือนมข้นหวาน สามสิบ มิลลิลิตร แล้วก็ข้นจืด สิบห้า มิลลิลิตร เทลงมาเลย น้ำแดง Hale's Blue Boy ค่ะ เนี่ยก็จะใส่มาที่ สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ น้ำแดง Hale's Blue Boy หรือว่าครึ่งออนซ์นั่นเอง อ่ะ ใครเป็นออนซ์ก็ครึ่งออนซ์ ใครเป็น มิล ก็ สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันค่ะ เข้ากันเรียบร้อยแล้ว เทเลยจ้า แล้วก็ใส่น้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งเต็มแก้วค่ะ นมสดรสจืดเนี่ยจะใส่มาที่ สี่ ออนซ์หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ก็คือถ้าเป็นถ้วยตวงพลาสติกอันนี้ก็คือเต็มถ้วยพอดี อันนี้เราจะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร พอดี เสร็จแล้วเราก็เทเลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เอาช้อนมา แล้วเราก็ตามด้วยมัทฉะของเรานะคะ ที่เราผสมเอาไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ ก็ เทตามไปเลย จริงๆนะคะ มีเทคนิคอย่างหนึ่งถ้าเห็นว่าทำไมเน่ถึงผสมมัทฉะเอาไว้ก่อนก็เพราะว่าให้เขาคลายร้อนนิดนึงค่ะ เวลาที่เราเทลงไปเขาจะได้แบบไม่ร้อนจัดเกินไปนะคะ แล้วเราก็ไปทำส่วนผสมอื่น เห็นไหมคะ ในทุกอย่างมันจะมีเทคนิคของมันอยู่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนู มัทฉะนมชมพูเหนียวแก้ว 16 ออนซ์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์กันบ้างเนาะ ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ สูตรของเน่นะคะ น้ำร้อน สอง ออนซ์สำหรับทำมัทฉะเหมือนเดิมค่ะ ผงมัทฉะนะคะของ Oriental Coffee เน่จะใส่มาที่ สอง ช้อนชาพูนๆนิดนิดนึงเนี่ยค่ะ มีความพูนหน่อยๆ เพราะว่าแก้วเราใหญ่ค่ะ ทุกอย่างมันก็เลยจะแบบใช้เยอะกว่าชาวบ้านนะคะ อ่า นี่นะคะ สองช้อน พูนหน่อยๆ เสร็จแล้วก็คนค่ะ พอคนเสร็จแล้วนะคะ มาค่ะ ในส่วนของนมชมพูเหนียวค่ะ นมผสมนะคะเนี่ยจะใส่มาที่ สอง ออนซ์ค่ะ อ่า สอง ออนซ์นะคะ ก็เทเลย นมผสมค่ะ สอง ออนซ์ ก็คือนมข้นหวานถ้าใครไม่ได้ผสมเอาไว้นะคะ นมข้นหวาน สี่สิบมิลลิลิตร แล้วก็ข้นจืด ยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ รวมกัน สอง ออนซ์ ก็คือ หกสิบมิลลิลิตร นะคะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำแดงนะคะ เวสบูบอยที่ ยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ นี่นะคะ ใส่เลย พอเป็นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ทุกอย่างคือเพิ่มหมดเลยนะคะ เพราะว่าให้มันหวานมันค่ะ ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวจืดไม่อร่อยนะคะ อ่า เรียบร้อยละ เสร็จแล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ จัดการเทได้เลยค่ะ เป็นสูตรที่ง่ายมากๆเลยนะคะ หน้าตาน่าทานมากแล้วอร่อยมากด้วย เพราะว่าเดี๋ยวจะชิมให้ดูค่ะว่าอร่อยจริงๆค่ะ อ่า ทีนี้เราก็ใส่น้ำแข็งเต็มแก้วนะคะ น้ำแข็งเต็มแก้วแล้วค่ะ นมสดรสจืดค่ะ เนี่ยจะใส่มาที่ ห้า ออนซ์นะคะ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ ก็อันนี้ สาม ออนซ์ก่อนนะคะ สาม ออนซ์ เทนม แล้วก็ตามอีก สอง ออนซ์นะคะ ห้า ออนซ์รวมทั้งหมดก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ คือเนี่ยก็จะพยายามพูดออนซ์บ้าง เอ็ม แอล บ้างนะคะ เพราะว่าหลายๆท่านก็อาจจะใช้หน่วยไม่เหมือนกันนะคะ ก็จะพยายามให้ให้เรียกว่าให้เข้าใจได้ในทุกๆคนนะคะ จะพยายามนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ มัทฉะที่เราผสมเอาไว้แล้วเนี่ยข้นๆแบบนี้นะคะ เราก็มาเทตามได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เทเลย เบาๆนะคะ เบาๆ อืม เรียบร้อยแล้ว เป็นไงบ้างคะ กับเมนู มัทฉะนมชมพูเหนียว สามแก้ว สามสูตร น่าทานไหม เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะว่าหน้าตาดีแบบนี้เนี่ย รสชาติดีตามหน้าตาหรือเปล่านะคะ มาชิมกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นนะคะ แก้วแรกค่ะ จริงๆจะบอกว่าความนมชมพูเหนียวเนี่ย อันนี้เน่บอกก่อนนะคะ เราสามารถที่จะแบบ top หน้าข้างบนก็ได้ เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆไหลย้อยลงไปลงมาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่านี้ถ้าเราเอาไว้ข้างล่างแบบนี้ได้เสิร์ฟสวยๆเนาะ ถ้าเป็นคลิปเมื่อเอ่อเมื่อปีกว่า สอง ปีที่แล้วค่ะ ปี หนึ่งเก้า ที่เน่ทำ เน่จะ top หน้าข้างบนนะ แล้วนมชมพูก็จะไหลย้อยๆลงมานะคะ แต่คราวนี้คลิปวันนี้คือเน่มองว่าเดี๋ยวเราเสิร์ฟแบบนี้ดีกว่า มันดูชัดเจนแล้วก็สวยด้วยนะคะ ทีนี้พอคนจะดื่มก็ต้องคนเนาะ เพราะข้างล่างมันจะหวาน แต่ข้างบนจะไม่หวานเลยนะคะ อืม อร่อย คือมันจะมีความหอมน้ำแดง แล้วมันก็จะมีความแบบ ความกลิ่นหอมชามัทฉะไปด้วยนะคะ อ่า เห็นไหมคะ คนอย่างนี้ก็ได้ เห็นปะ อืม อร่อย ก็คือว่าเขาจะมีความหอมเข้มของมัทฉะนะคะ แล้วก็ความ Hale's Blue Boy ที่เฉพาะตัวของ Hale's Blue Boy ค่ะ อย่างนี้เลย อืม ได้นะ ทำขายเลยค่ะ เมนูนี้ รับรองค่ะว่าลูกค้าน่าจะชอบสีสันของเขาแน่ๆเลยค่ะ ถ่ายรูปสวยๆกันด้วยนะคะ แปะหน้าร้านเลยค่ะ เมนูใหม่ค่ะ ประจำอาทิตย์นี้นะคะ คือไม่หวานมากนะคะ สูตรนี้ค่ะ กำลังหอมน้ำแดงแล้วก็ได้ความเข้มของมัทฉะกำลังดีมาก อืม อืม แต่ว่าถ้าใครแบบอยากได้หวานมากหวานน้อยไปปรับเพิ่มรสกันเอาเองได้เลยนะคะ คือขออนุญาตชิมแค่สองแก้วนะคะ ก็มันก็จะรสชาติประมาณนี้แหละค่ะนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วก็ไม่อยากจะทานหวานมากแล้วนะคะ เอาเป็นว่ามาแชร์ให้ค่ะ มาแชร์สูตรให้นะคะ ถ้ายังไงแล้วไปลองทำกันดูค่ะ อร่อยมากๆค่ะ หอมน้ำแดง หวาน แล้วก็หอมมัทฉะเข้มชาเขียวด้วยนะคะ ทุกอย่างเลยค่ะ แบบลงตัวมากๆ เน่เชื่อว่าลองทำขายกันดูค่ะ อาจจะเพิ่มรายได้ให้เราได้นะคะทำแล้วชอบไม่ชอบมาบอกกันค่ะ หรืออยากจะมีคำแนะนำติชมอะไรเพิ่มเติมยินดีมากๆนะคะ อยากให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไร หรือว่าเมนูอะไรอร่อยๆใหม่ๆก็บอกมานะคะ เดี๋ยวเน่จะหาความรู้ดีๆ สูตรเมนูเด็ดๆนะคะ มาแชร์ให้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่ แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ กดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ค่ะ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะกับเมนูมัทฉะนมชมพูเหนียวเย็นค่ะ สามสูตร สามแก้วนะคะ สิบสอง ออนซ์ 16 ออนซ์ แล้วก็ ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ ไปลองทำตามกันดูได้เลยค่ะ อร่อยแน่นอน ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ